เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็มาถึงคำถามของกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่งสาม กันแล้วนะครับผม โดยพี่จะทำการอธิบายกิจกรรมทั้งหมด จากนั้นจะทำการตอบคำถามทั้ง สี่ คำถามที่มีในกิจกรรมนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า หรือน้องๆคนไหนที่อยากจะลองทำคำถามเองก่อนก็สามารถพอสแล้วก็ทำก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็มาฟังเฉลยของพี่กัน เอาละครับ เริ่มกันเลยนะครับผม โดยกิจกรรมนี้นะครับ ชื่อกิจกรรมว่าสนามแม่เหล็กเป็นอย่างไรครับผม โดยเขาจะทำการวางแท่งแม่เหล็กบนพื้นเรียบ จากนั้นจะทำการวางแผ่นพลาสติกใสทับแท่งแม่เหล็ก แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางเนี่ยหุ้มปากขวดที่บรรจุผงเหล็ก แล้วก็รัดให้แน่นครับ จากนั้นจะค่อยๆโรยผงเหล็กบางๆอย่างสม่ำเสมอ ให้ทั่วบนแผ่นพลาสติกครับผม จากนั้นนะครับ เราก็จะดูนะครับว่าผงเหล็กเนี่ยมีการเรียงตัวเป็นยังไง แล้วจากนั้นเราก็จะทำการขีดเป็นเส้นโค้งๆ จากขั้วแม่เหล็กด้านหนึ่งไปขั้วแม่เหล็กอีกด้านหนึ่งนะครับผม แล้วก็ทำการวางเข็มทิศตามเส้นที่วาดไว้ อย่างน้อยเส้นละห้าตำแหน่งครับ แล้วเราก็จะมาดูกันครับผมว่ามีการเรียงตัวของเข็มทิศเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็คือเราก็จะมาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกันก่อนนะครับ โดยผงเหล็กที่เราวางลงไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผงเหล็กเนี่ยเรียงตัวนี่ครับเรียงตัวเป็นแนวโค้งนะครับผมตามแนวของทิศตามแนวของขั้วแม่เหล็กหนึ่งไปยังอีกขั้วแม่เหล็กหนึ่งนะครับผมโดยก็จะเห็นว่าจะเห็นว่าเรียงตัวหนาแน่นที่สุดในบริเวณที่ใกล้ขั้วแม่เหล็กมากที่สุดครับ เพราะว่าจะถ้าเกิดว่าน้องๆทำการซูมดูบริเวณนี้เห็นไหมครับที่กลายเป็นสีดำไปเลยก็คือผงผงเหล็กจำนวนมากเนี่ยมาเกาะที่บริเวณขั้วแม่เหล็กจนเห็นเป็นสีดำทะมึนแบบนี้นะครับผมเทียบกับรอบๆข้างเนี่ยที่จะเห็นว่ามีสีขาวเนี่ยปะปนอยู่ก็แสดงว่ายิ่งใกล้ขั้วแม่เหล็กเท่าไหร่ผงเหล็กเนี่ยก็จะยิ่งเรียงตัวหนาแน่นที่สุดมากขึ้นเท่านั้นครับแล้วทีนี้แท่งแม่เหล็กที่เอ้ยแล้วทีนี้เข็มทิศที่เราวางไว้ล่ะครับเป็นยังไงบ้างเข็มทิศที่เราวางไว้นะครับก็จะเห็นได้ว่ามีการที่เข็มเนี่ยเรียงตัวเบนนี่ครับเบนเป็นทิศจากขั้วแม่เหล็กหนึ่งไปยังอีกขั้วแม่เหล็กหนึ่งเป็นเส้นทางโค้งๆครับผมโดยจะเบนจากทิศเหนือไปทิศใต้นั่นเองครับก็คือถูกดึงดูดด้วยทิศใต้นั่นเองครับเข็มที่เป็นลูกศรชี้ทิศเหนือเนี่ยก็จะถูกดึงดูดตามนี้เลยนะครับผมก็คือเป็นแนวโค้งแล้วก็ชี้เข้าหาอีกขั้วหนึ่งนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็จะได้แล้วนะครับว่า การเรียงตัวของผงเหล็กรอบแท่งแม่เหล็กเนี่ยมีลักษณะอย่างไรก็คือ มีลักษณะ เป็น เส้นโค้ง เรียงตัวหนาแน่น จาก ขั้วแม่เหล็กหนึ่ง ไปยัง อีก ขั้วแม่เหล็กหนึ่งครับผม ครับก็เรียบร้อยครับสำหรับคำถามข้อที่หนึ่งทีนี้เราก็จะมาดูคำถามข้อที่สองครับว่าบริเวณใดมีการเรียงตัวของผงเหล็กหนาแน่นที่สุดก็คือ บริเวณ ที่ ใกล้ ขั้ว แม่ เหล็ก มาก ที่สุด จะมี การ เรียงตัวหนาแน่นที่สุดนั่นเองครับ ก็คือยิ่งอยู่ใกล้ความเข้มของสนามแม่เหล็กก็ยิ่งแรงนั่นเองครับยิ่งอยู่ไกลความเข้มของสนามแม่เหล็กก็จะยิ่งลดน้อยลงซึ่งทำให้แรงแม่เหล็กเนี่ยลดน้อยลงด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นยิ่งอยู่ใกล้เท่าไหร่แรงแม่เหล็กก็จะยิ่งมากขึ้นนั่นเองครับผมก็เลยดูดได้มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนทิศทางการวางตัวของเข็มทิศรอบแท่งแม่เหล็กเป็นอย่างไรก็คือ มีทิศทาง เป็นแนวโค้งเหมือนกันครับ เป็นแนวโค้ง จาก ขั้วแม่เหล็ก เหมือนเดิมเลยครับผมก็แสดงว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยมีลักษณะเป็นแนวที่โค้งๆใช่ไหมครับผมเป็นวงกลมนั่นเองเป็นวงรีครับผม ก็คือเป็นลักษณะที่เป็นแนวโค้งๆเหมือนกับวงรีนั่นเองครับ ดูได้จากรูปนี้เลยนะครับผมเข็มทิศของแม่เหล็กเข็มทิศเนี่ยก็จะทำการชี้ตามนี้เลยนะครับโดยชี้เป็นแนวเข้าหาขั้ว ใต้นั่นเองครับผม ไปอีกขั้วนะครับ โดย เข็ม N หรือคือเข็มที่หนึ่งเนี่ย จะ มี แนวโน้ม ชี้ โค้งเข้าหา แม่เหล็ก ฝั่ง N ก็คือการโดนดึงดูดนั่นเองครับฝั่ง S นะครับผม โดยมีทิศทางเป็นแนวโค้งจากขั้วแม่เหล็กหนึ่งไปอีกขั้วแม่เหล็กหนึ่งโดยเข็ม N จะมีแนวโน้มชี้โค้งเข้าหาแม่เหล็กฝั่ง S นั่นเองครับ ดังนี้เลยครับผมก็คือจะถูกดึงดูดนั่นเอง เพราะฉะนั้นการสรุปก็จะได้ว่า สนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กนะครับ มีทิศ โค้ง เข้าหา ขั้ว อีกฝั่งหนึ่ง โดย ทิศทาง จะ ดึงดูด ขั้วตรงข้ามนั่นเองครับ เหมือนกับที่แท่งแม่เหล็ก N ก็ดึงดูดเข็ม N เหมือนกับที่แท่งแม่เหล็ก S ก็ดึงดูดเข็ม N ของเข็มทิศนั่นเองครับ จะดึงดูดขั้วตรงข้าม ยิ่ง อยู่ใกล้ ขั้วแม่เหล็กมากเท่าไหร่ สนามแม่เหล็กก็ยิ่งเข้มมากเท่านั้นครับผมก็คือจะมีแรงแม่เหล็กดูดมากขึ้นเท่านั้นเอง ทำให้บริเวณขั้วแม่เหล็กเนี่ยมีการดึงดูดของ เหล็กมากกว่าบริเวณอื่นนั่นเองครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับกิจกรรมสำหรับคำถามทั้งสี่ข้อของกิจกรรมนี้โดยจะเห็นได้ว่า ผลของการทดลองเนี่ยก็คือจะเห็นการเรียงตัวของผงเหล็กเนี่ยเป็นแนวโค้งจากขั้วหนึ่งไปยังอีกขั้วหนึ่งโดยเรียงตัวหนาแน่นที่สุดในบริเวณที่ใกล้ขั้วแม่เหล็กแล้วก็จะเห็นเนี่ยชี้จากถ้าเกิดเป็นเข็ม N ก็คือจะชี้เข้าหาเข็ม S ครับผม โดยก็จะเห็นได้ว่ามีทิศทางเป็นแนวโค้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่าสนามแม่เหล็กเนี่ย โค้งจากขั้วหนึ่งไปยังอีกขั้วหนึ่งนั่นเองครับผม แล้วอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยก็ตอบว่าการเรียงตัวของผงเหล็กรอบแท่งแม่เหล็กเนี่ยก็คือมีลักษณะเป็นเส้น ตัวหนาแน่นจากขั้วแม่เหล็กหนึ่งไปยังอีกขั้วแม่เหล็กหนึ่ง แล้วก็หนาแน่นที่สุดในบริเวณที่ใกล้ขั้วแม่เหล็กมากที่สุดนั่นเองครับ แล้วก็บอกว่าทิศทางการวางตัวของเข็มทิศรอบแท่งแม่เหล็กเนี่ยก็คือมีทิศทางเป็นแนวโค้งจากขั้วแม่เหล็กหนึ่งไปอีกขั้วแม่เหล็กหนึ่งโดยเข็ม N ก็จะถูกดึงดูดด้วยขั้วแม่เหล็ก S นั่นเองครับผมถูกดึงดูดด้วยขั้วตรงข้ามนั่นเองจึงได้ข้อสรุปตามนี้เลยครับว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยมีทิศโค้งเข้าหาขั้วฝั่งหนึ่งโดยทิศทางจะดึงดูดขั้วตรงข้ามยิ่งอยู่ใกล้ขั้วแม่เหล็กมากเท่าไหร่สนามแม่เหล็กก็ยิ่งเข้มมากขึ้นเท่านั้นเองครับผม ก็ตามนี้นะครับสำหรับกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่งสาม ใครมีอะไรสงสัยเนี่ยก็สามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ความรู้นั้นล้ำค่า โปรดจัดเวลาไว้เรียนรู้